Hot summer night, mid-July, when you and I were forever wild, the crazy day, city light, the way you play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing? It can sun, I know you will. <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะ เรามาอ่านหนังสือกันอีกแล้วนะคะ คือกูจะเข้าป่าให้ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ ป่าเริ่มแดกหัวกูแล้วอ่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดกันนะคะที่หน้า Ideals หรืออุดมคตินะคะ โอ้ย เป็นสิ่งที่ฉัน โอ้ย รู้สึกว่ามันเนี่ยทรมานมากนะคะ ไอ้คำว่าอุดมคติอ่ะ มันเหมือนจะเป็นคำที่เก๋ มาแง้วระวังโดนหาง ระวังโดนหางนะคะลูก เราอยากได้ทุกอย่างในอุดมคติกันหมดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าบางครั้งคำว่าอุดมคติอาจจะทำให้เราประสาทแดกก็ได้อ่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ Ideals อุดมคติ คำว่าอุดมคติเป็นคำหยาบสำหรับข้าพเจ้า อุ้ย ข้าพเจ้าไม่มีอุดมคติ อุดมคติทำให้เราเป็นบ้า อุดมคตินี่เองทำให้โลกทั้งใบนี้เป็นโรงพยาบาลบ้าขนาดใหญ่ อุดมคติหมายถึงการที่เราไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควรเป็น นั่นทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล ความเจ็บปวด ทั้งแบ่งแยกเราออกเป็นส่วนๆ ทำให้เราเป็นโรคจิตที่เกิดจากการเพ้อฝัน อีกอย่างอุดมคติอยู่ในอนาคต ในขณะที่ตัวเราอยู่ที่นี่ แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงถ้าเราไม่เป็นไปตามอุดมคติ ว้ายแรงมาก เป็นผู้มีอุดมคติก่อน แล้วจึงเริ่มใช้ชีวิต ในขณะที่ความเลิศเรอนั้นเนี่ยก็ไม่เคยเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่อาจเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ อุดมคติคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้สิ่งนั้นเป็นอุดมคติ แซ่บไหมล่ะ คือแบบ กูชอบ กูชอบมาก มันมันตบ ตบ ตบ ตบซ้าย ตบขวา ตบซ้าย ตบขวา อยู่อย่างนี้นะคะ อุดมคติผลักดันให้เราเป็นบ้า และทำให้เราไร้เหตุผล และการตำหนิก็เกิดขึ้น เพราะเราทำไม่ถึงระดับที่ตั้งอุดมคติไว้เสมอ ทำให้เกิดความรู้สึกผิดขึ้นในใจ ความจริงแล้วนั่นคือสิ่งที่บรรดานักบวชนักการเมืองทำมาตลอด กล่าวคือคนเหล่านั้นต้องการสร้างความรู้สึกผิดขึ้นในใจเรา โดยใช้อุดมคติมาสร้างความรู้สึกผิด ซึ่งเป็นกลไกง่ายๆด้วยการหยิบยื่นอุดมคติให้ก่อน แล้วจากนั้นความรู้สึกผิดจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ อย่าริทยานอยากและปรารถนาไปตามอุดมคติ แนวคิด และความสมบูรณ์แบบบางอย่างในอนาคต จงทิ้งอุดมคติทั้งหลายไป แล้วใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เป็นยังไง แซ่บไหม นะคะ คำว่าอุดมคติเนี่ย มัน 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 มันได้หลายอย่าง แฟนในอุดมคติ ผู้หญิงก็จะมีแฟนในอุดมคติ ผู้ชายก็จะอยากได้เมียในอุดมคตินะคะ เรามีอุดมคติกันเยอะมากนะคะ นักการเมืองในอุดมคติ สังคมในอุดมคติ ว้าว อันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ เราอยากให้สังคมอ่ะ มันเป็นไปแบบอุดมคติที่เราอยากได้ ให้มันสวยงามแบบที่เราอยากให้เป็น ให้ทุกอย่างมีความแบบโหยโลกในยุคสมัยใหม่ที่ก้าวหน้าทุกคนเป็นคนดี แล้วจริงๆมันเป็นไปได้ไหม แล้วเราก็จะโกรธโมโหว่าทำไมโลกไม่เป็นไปตามอุดมคติแบบที่ฉันตั้งไว้ โอ้โห พี่แค่รู้สึกว่าเวลาที่เรายึดติดกับอุดมคติมากไปอ่ะ มันเป็นการที่เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง และไม่ได้เปิดพื้นที่ให้กับสิ่งภายนอก ให้กับสิ่งที่มันเป็นจริงๆ ให้กับสังคม ให้กับคน ให้กับอะไรก็ตาม เราอยากไปบิดธรรมชาติมันอะ เพราะอุดมคติมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเว้ย That's why มันคืออุดมคติ อะไรที่มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้อะ เราจะชอบมาก เราจะชอบเลยว่าต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คนต้องรักกัน คนต้องใจดีต่อกัน คนจะต้องเห็นความเท่าเทียมกัน คือเราอยากได้หมดแหละเว้ย อะไรแบบเนี้ย คือทุกคนน่ะ รู้สึกว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่สุดท้ายแล้ว แล้วถ้ามันเป็นไปไม่ได้อะ สมมุติมีกลุ่มคนนึงที่มันเขาไม่ทำแบบเนี้ย ไม่ทำอุดมคติที่เราอยากได้ เขาก็คือคนเหี้ยเลย แล้วโลกใบนี้คือพังพินาศเลยไหม เพราะมันไม่ได้เป็นตามอุดมคติที่เราอยากได้ เราจะเป็นบ้าไปเลยไหม เราอยากได้แมวในอุดมคติ แมวในอุดมคติของเราคือ เอ่อ พูดคุยกับเรา สนใจเรา รักเรา ไม่กัดเรา ไม่ข่วนโซฟา ไม่ร้องขออาหารเยอะ ไม่เล่นบ่อย ดูแลตัวเองได้ อาบน้ำตัวเองเป็น ตักขี้ตัวเองได้ เนี่ยคือแมวในอุดมคติของเรา และถ้าเกิดว่าอีดอกกูไม่สามารถอ่ะ มันผิดธรรมชาติแล้วแมวตัวนี้ไม่สามารถไปอุดมคติได้อ่ะ เครียดไหม ประสาทแดกไหม งงไหม เพราะเราอ่ะบางทีเราไปอยู่ในโลกอุดมคติจนเกินไปแล้วเราไม่ได้เห็นโลกแห่งความจริงอ่ะว่ามันยังมีสิ่งที่เป็นจริงเป็นอยู่ของมันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไร บางครั้งถ้าเกิดเราออกจากอุดมคติเราเห็นมันสักนิดนึงแล้วก็จะเห็นว่าอ่ะโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ สิ่งนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เราทำได้ในสิ่งที่ตัวเราทำได้ แต่เราบังคับคนอื่นให้เป็นไปตามอุดมคติไม่ได้ มันอาจจะได้นิดนึง แต่มันอาจจะไม่ perfect เราอยากได้ความ perfect เราอยากได้แบบมันต้องเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะเลิศ มันต้องอย่างนี้เลย แบบน้อยกว่านี้ไม่ได้ ลบ ศูนย์จุดห้า ไม่ได้ กรี๊ด ร้องไห้ โวยวาย เนี่ย มันเป็นบ้า เราเป็นบ้าเลย เราไม่เปิดโอกาสพื้นที่ให้กับความเป็นคน ความเป็นสิ่งที่มันเป็น นะคะ มีอะไรอยู่บ้างที่เราอยากให้มันไปตามอุดมคติ แล้วตอนนี้มันยังไม่เป็น อ่ะ ไหนพิมพ์มาเลยค่ะ อย่างแก้วแมวเนี้ย ไม่ใช่แก้วแมวในอุดมคติแน่นอน ใครอุดมคติเป็นแบบนี้อีดอก กูอยากรู้ใคร ใครอุดมคติแก้วนี้ ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้แก้วแมวพี่มะเขือคะ แก้วแมวในอุดมคติของหนูคือต้องเป็นแก้วแมวที่เหมือนกันทุกใบ แก้วแมวสีจะต้องเป๊ะเวอร์ เอ่อ หูหางเนี่ยต้องอาจจะเท่ากัน แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางรอบวงกลมเนี่ยมันต้องเท่ากันเป๊ะทุกอันนะคะ ขอเป็น เอ่อ เจ็ดจุดศูนย์ห้า นะคะ อะไรเงี้ย คือไม่มี กูบอกไว้เลย ไม่ใช่ในอุดมคติ เพราะที่นี่ไม่มีความ perfect อะไรทั้งสิ้นนะคะ มันอยู่ที่ว่า เออ จะซื้อไม่ซื้อล่ะ เขาเป็นอย่างเงี้ย อืม นะคะ แต่ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไป ไปเมินเฉยกับสิ่งที่มัน มันไม่ดี เออ แค่เราเห็นว่า อ่ะ อืม เขาทำธุรกิจแบบนี้เว้ย ไม่ชอบ ก็ไม่ต้องซื้อ ไปอุดหนุนมัน อืม ไปซื้อที่อื่นดีกว่า แค่นั้น นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเห็นแล้วเขาทำธุรกิจแบบนี้ เออ กูชอบอ่ะ มันไม่ perfect ดีเหมือนกูดี ก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่า คิว อาร์ code ตรงนี้ได้ อ่ะ โอเค นักการเมือง <laughs> นักการเมืองอาจจะวาดฝันนะคะ อาจจะวาดฝันให้คุณนะคะ ว่าอาจจะเป็นในอุดมคติต่างๆ ว่าผมเป็นนักการเมืองในอุดมคติของคุณครับ ผมจะช่วยคุณตอแหลไง มันมีเหรอ ตอแหล เออ พอเลือกมาแล้วมันเหี้ย รู้สึกผิดนะคะ ทำไม่ได้ เอา เอา ตอนแรกบอกทำได้ วาดฝัน อุดมคะ ไว้ซะดิบดีนะคะ ก็เป็นเช่นนี้แหละเนาะ <sighs> ชีวิต ก็วันนี้ขอบคุณหนังสือ OSHO มากนะคะ ที่มาพูดคุยเรื่องอุดมคติกันนะคะ ใครอยากอุดหนุนหนังสือก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ตอนนี้ใครอยากอุดหนุนแก้วแมวก็ลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าจะเอาไปเลี้ยงแมวในอุดมคติ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน